สวัสดีครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาจากชุมแพขอนแก่นนะครับ ตัวนี้เป็นกำคองานลายไม้สนนิวซีแลนด์นะครับ ตัวนี้นี่ ลาย สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมา test ส่งลูกค้ากันดูครับ เดี๋ยวผมจะยิงสองตำแหน่งนะครับ ด้าน เป้า ตั้งกับเป้าแขวนนะครับ เท้าเหยียบเหมือนเดิมครับ ไปแล้วครับหนึ่งเป้า เป้าที่สองคือเป้าแขวนนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตำแหน่งที่เข้า มองเห็นมาโบเลยครับเนี่ย นะครับ สองสีโบเลยนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับ ขอบคุณมากครับผม